ช่วงที่สองของสภาความคิดวันนี้ผมชาญวิทย์ อร่ามฤทธิ์ดำเนินรายการครับ ประเด็นสนทนาวันนี้ ชาวบ้านผู้ฟ้องคดีน้ำมันดิบรั่วทะเลระยอง เรี่ยรายเงินจ่ายค่าธรรมเนียมศาล สภาความคิดเรียนเชิญคุณวีรศักดิ์คงณรงค์ นายกสมาคมประมงพื้นบ้านท้องถิ่นระยอง สนทนาให้กับท่านผู้ฟังครับ สวัสดีครับคุณวีรศักดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมวีรศักดิ์คงณรงค์นะครับ ก็นายกสมาคมประมงพื้นบ้านท้องถิ่นระยองครับ
ครับ คุณวีรศักดิ์ช่วยย้อนความให้ท่านผู้ฟังได้ทบทวนหน่อยเรื่องของน้ำมันดิบรั่วในทะเลระยองเกิดขึ้นเมื่อไหร่เรื่องราวเป็นยังไงครับคุณวีรศักดิ์ครับ
ก็เหตุการณ์น้ำมันรั่วนะครับ เอ่อ เมื่อที่ผ่านมาเนี่ย ก็ถือว่ามันเป็น เอ่อ ผ่านไปแล้วหนึ่งปีหมาดๆ เอ่อปีหกห้า
ครับ
แต่ทีนี้ปีหกห้าเนี่ยมันมันไม่ได้ว่าเป็นประเด็นอะไรที่เอ่อน่ากังวลนะครับ แต่มันเป็นน่าตกใจมากกว่านะครับ เพราะว่าก่อนปีหกห้าเนี่ยมันมีไปปีห้าหกมาสิบปีแล้วที่ยังไม่ได้ถูกแก้ไข
ฮะ
น้ำมันถูกกดลงไปเนี่ยก็ไม่มีหน่วยงานราชการไหนแก้ไขอย่างถูกต้องเลยพอมามาระยะสิบปีที่แล้วแล้วพอมาเข้าปีหกห้าที่บอกว่าน่าตกใจเนี่ยเพราะว่าเหตุการณ์เนี้ยมันน่าจะยาวนานเหมือนกับปีห้าหกเลยเพราะระยะสิบปีเหมือนกัน
ครับ
แต่ทีนี้ตอนนี้ในทางทางกลับกันนะครับแนวทางแก้ไขที่จริงๆแล้วน่าจะมีบทเรียนมาจากปีห้าหก แต่ก็ไม่ได้ถูกบันทึกจำไว้เลยในหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็บริษัทไม่เคยมาตรการป้องกันเลยครับ
ครับ กรณีน้ำมันรั่วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผ่านมา สิบ ปี
ครับ
ผลกระทบกับ ชาวประมงหรือว่าผู้ค้าขายที่เกี่ยวพันกับทะเลระยองเป็นยังไงบ้างครับคุณวีรศักดิ์ครับ
โอ้เมื่อปีห้าหกครับอาจารย์ มันเป็นอะไรที่น่ารันทดมากเลยเพราะว่าสัตว์น้ำไม่มาตามฤดูกาลเนี่ยอย่างหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับก็สัตว์น้ำตายสัตว์น้ำมีแผลสัตว์น้ำไม่สามารถบริโภคได้
ฮะ
ยังมั่นใจเลยความยั่งยืนทางอาหารก็ไม่มีนะครับแถมยังผลกระทบอาชีพต่อเนื่องอีกเช่นแม่ค้าปลาเนี่ยจะต้องไปหาปลาจากถิ่นอื่นมาขาย
ครับ ฮะ
เพราะในระยองเนี่ยมันมันไม่มีขายนะครับมันไม่ค่อยมีจับมาขายได้และอย่างหนึ่งคนเขาก็ไม่ค่อยมั่นใจครับ
ฮะ
ที่จะบริโภคเข้าไป
ฮะ
อีกส่วนหนึ่งมันก็มีผลกระทบในการท่องเที่ยวอันนี้หนักเลยท่องเที่ยวไม่มา แม่ค้าไม่รู้จะขายใครชาวประมงไม่รู้ว่าจับปลาเอาไปไหน
ครับ
นะครับส่วนหนึ่งขายน้อยอยู่แล้วนะครับมีผลกระทบไปถึงคนกินคนท่องเที่ยวอีกมากมาย
ฮะ
เนาะอันนี้ถึงเศรษฐกิจเลย เอ่อปีห้าหกเนี่ยเป็นอะไรที่เอ่อน่าเป็นห่วงนะคิดว่าแล้วแล้วปีห้าหกทางที่ทางสมาคมเราก็คิดว่าเออน้ำมันเนี่ยมันคงไม่น่ารั่วอีกแล้วนะ
ครับ
มันน่าจะมีบทเรียนการป้องกันอย่างดีแล้ว
อืม ฮะ
มันมันก็ยังมีเหตุเกิดขึ้นจนได้อะไม่รู้มันเกิดจากอะไรครับ
อืม ฮะ จากการรั่วไหลครั้ง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย ผ่านไปสามปีห้าปียังไม่ฟื้นคืนเหรอครับจนมาเป็นสิบปีเนี่ยครับ
ก็ทางมหาลัยหลายมหาลัยด้วยกันนะรู้สึกจะมีสามมหาลัยนะ ก็ไม่รู้ว่ามหาลัยบ้าง เอ่อเขาสะท้อนมาให้ฟังว่าปัญหาของทะเลระยองเมื่อปีห้าหกเนี่ย มันมันมันไม่มีแล้วนะอ่าผลกระทบเนี่ย แต่ทางเราเนี่ยได้สำรวจเอ่อได้อาชีพของพวกเราเองเนี่ย มันเห็นเชิงประจักษ์เลยนะครับอาจารย์ว่าเออมันยังมีผลกระทบเอ่อมากมายนะระยะยาวด้วยและเป็นจำนวนที่ประเมินค่าไม่ได้จากรายได้ของอาชีพเขาที่หายไป
ครับ ฮะ
นะครับแล้วก็ทรัพยากรเนี่ยหลายชนิดหลายสายพันธุ์ด้วยกันได้หายไป เอ่อมายังไม่ตามฤดูกาลแม้กระทั่งกุ้งเคยครับกุ้งเคยเนี่ย เอ่อหายไปเลยแล้วแล้วมาจำนวนน้อยมากไอ้ส่วนที่เจอเอ่อขาบน้ำมันขึ้นเนี่ย
ครับ อืม
ก็จะหายไปเลยนะครับมันก็มาแล้วมันก็ตีกลับไปไม่มันไม่มาในอ่าวระยองเลยครับ
ครับ หมายถึงว่าน้ำมันรั่วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ไม่มีการตักเก็บกู้คืนเพียงแต่ว่าฉีดสารให้มันทิ้งตัวยังจมอยู่ในทะเลอย่างนั้นใช่ไหมครับคุณวีรศักดิ์ครับ
ใช่ครับไอ้ส่วนไอ้ส่วนที่ขึ้นเอ่อขึ้นเกาะเสม็ดในตอนนั้นน่ะนะที่ภาพที่เห็นบอกว่าเฮ้ยน้ำมันรั่วเกาะเสม็ดที่จัดเก็บขึ้นไม่นั่นน่ะมันเป็นแค่
ฮะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกสารกดจมลงในท้องทะเลอ่าวระยองเอ่อยังไม่ได้จัดเก็บหรือจะมีการปิดอ่าวเพื่อฟื้นฟูตัวมันเองยังไม่มีเลยครับ
ครับ ฮะ
ครับและ
แล้วครั้งนี้หมายถึงว่าปีที่แล้วเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า น้ำมันดิบรั่วอีกครั้งหนึ่งนี่ปริมาณมากกว่าครั้ง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วยใช่ไหมครับคุณวีรศักดิ์ครับ
ผมผมก็ไม่มั่นใจนะว่าผมไม่ใช่เป็นผู้ประกอบการธุรกิจหรือจะเป็นผู้ที่ดูแลเฝ้าระวังตรงนั้น
ครับ
แต่ตามข่าวเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยมันมีจำนวนที่ครั้งแรกที่ประกาศขึ้นมาเนี่ย รู้สึกจะสี่แสนลิตร สี่แสนลิตรนะครั้งแรกเลยตามข่าวที่ผมเห็นแล้วก็สารเคมีที่ใช้กำจัดก็แปดหมื่นลิตร
ครับ ฮะ
อ่าแปดหมื่นลิตร
ซึ่งมากกว่าครั้งครั้งปีห้าหกอย่างนั้นใช่ไหม
มากกว่าครับมากกว่านะครับ
ฮะ
แล้วแล้วสารเคมีเนี่ยทางข้าวเมื่อเมื่อครั้งตอนนั้นนักวิชาการก็บอกว่า สารเคมีหนึ่งลิตรเนี่ยกำจัดน้ำขาวน้ำมันได้สิบลิตรแต่หากว่า
ครับ
แปดหมื่นลิตรนะถ้าคูณสิบเข้าไปเนี่ยมันคิดคิดคิดง่ายๆว่าน้ำมันอาจจะรั่วเท่านั้นลิตรนะครับ
ครับ
ตอนนี้มันไม่มีภาพปรากฏแต่กลับว่า จำนวนน้ำมันเนี่ยกลับลดลงยังไม่รู้ว่าใครเป็นผู้กำหนดอีกแล้วแหละ ว่าให้มันเท่าใกล้เคียงกันเมื่อเมื่อปีห้าหกเลย
อืม
นะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอหมายถึงการประกาศครั้งใหม่เขาบอกว่ารั่วไม่มากอย่างนั้นใช่ไหม
มัน ใช่มัน ใช่ ใช่ครับแต่แต่ในชาวบ้านเนี่ยเออไม่เชื่อที่เห็นเพราะว่ามันมันมันจำกัดกำจัดตั้งห้าสิบแปดวันน่ะ
อ่ะ
กำจัดอยู่ห้าสิบแปดวันแล้วทำไมมันเยอะขนาดนั้นน่ะ
อ่ะ
ครับ
อืม
อืม
แล้ว
นั่นแหละ
ครั้งนี้ ทำไมชาวบ้านจะต้องฟ้องคดี กับศาลเพื่อ ให้แก้ไขปัญหาครับคุณวีรศักดิ์ครับ
ก็ไม่ใช่เฉพาะครั้งหกห้านะปีห้าหกเราก็ฟ้องคดีเหมือนกันเพราะว่าภาครัฐ
ครับ
ไม่ดำเนินการแก้ไขปัญหาให้มันถูกตามหน้าที่ของตัวเองเลย นะครับเมื่อปีหกเราก็ฟ้องคดีเหมือนกันเช่นกันเลยแต่ในในครั้งนั้นก็ยังติดอยู่ที่ศาลฎีกากับศาลปกครองสูงสุดที่กรุงเทพ
ครับ
แล้วมาปี
ครับ
หกห้าเนี่ย เราก็ต้องดำเนินการตามเหมือนเดิมเดะเมื่อปีห้าหกเพราะว่า ในครั้งนี้รัฐ นะไม่ได้มีบทเรียนแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะแก้ปัญหาแล้วก็จะวางรูปแบบให้ชัดไม่มีเลยเราก็จะเป็นต้องฟ้องรัฐนะเพื่อให้เขาแก้ไขปัญหาในการที่จะฟื้นฟูทรัพยากรให้เรานะครับในครั้งนี้อีกส่วนหนึ่ง
ฮะ
เราก็ยังมี ฟ้อง แพ่งหรือฟ้องศาลจังหวัดระยอง นะเพื่อให้ทางบริษัทเนี่ย
ครับ
ได้ชดใช้ในความเสียหายของอาชีพเรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะสองศาลเลยเขาไม่ยกค่าธรรมเนียมนะเขาไม่ยกค่าธรรมเนียมทางเราก็เลยต้อง
ครับ หมายถึงว่าเขาจะเก็บค่าธรรมเนียมจากผู้ฟ้องอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ เขาเขายกค่าธรรมเนียมเราก็ต้องแบบอะไรล่ะอยากยนเข็นใจจะต้องไปหากันมาให้ได้เพราะว่าเราไม่อยากตกหล่นในการฟ้องคดีในครั้งแต่ละครั้งเนี่ยเพราะเราจะฟ้องเรื่องของทรัพยากรทะเล
ครับ
นะครับถ้าหากเราหล่นโอกาสเนี่ยพี่น้องเขาเสียดายว่า
ครับ
รัฐไม่เคยช่วยเราเราก็ต้องช่วยเหลือตัวกันเอง ก็เลยว่าเป็นประเด็นที่เราต่อสู้ตรงนี้ให้ได้ครับ
ครั้ง ครั้งนี้ เข้าชื่อกันเป็นโจทก์ถึงแปดร้อยกว่าคนใช่ไหมคุณวีรศักดิ์
เข้าชื่อกันแปดร้อยสามสิบสี่คนครับปัจจุบันตอนนี้ที่เหลืออยู่ นะครับ
ทั้งศาลจังหวัดเป็นคดีแพ่งแล้วก็ศาลปกครอง ที่ฟ้องรัฐด้วยอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ก็ศาลปกครองเนี่ยแปดสามสี่นะครับแล้วก็ศาลแพ่งก็ รู้สึกว่าจะเป็นแปดร้อยสามสอง นะครับ
ครับ ฮะ
เพราะมีเหตุจำเป็นเล็กน้อยเพราะว่าอะไรเสียชีวิต ครับ
แล้ว ทั้งสองศาลเรียกค่าธรรมเนียมศาลยังไงครับ คุณวีรศักดิ์ครับ
ทั้งสองศาลเนี่ยศาลแรก ที่เขาเรียกมาครั้งแรกก็คือ ศาลแพ่งนะเรียกของข่าข่าวางศาล ส่วนบุคคล
ศาลจังหวัดในคดีแพ่งนะ
ครับ ศาลจังหวัดก็เรียกส่วนบุคคลแล้วก็
ครับ
จะเป็นส่วนส่วนรวมส่วนรวมคือเรียก ความเสียหายด้านทรัพยากร เราเรียกไปห้าพันล้าน
ครับ
ทุนฟ้องห้าพันล้าน แล้วก็ค่าธรรมเนียมศาลเนี่ย ห้าล้านห้าล้านกว่าบาท
ครับ
แต่ทั้งนี้เราก็ได้ทำเรื่องขออุทธรณ์กับศาลอุทธรณ์แล้วอ่าไม่รู้ว่าจะออกมายังไงศาลอุทธรณ์เขาจะพิจารณายังไงก็ต้องรอกันอีกอีกสักระยะหนึ่งครับตอนนี้ยังไม่ได้มี
ฮะ ฮะ นั่นเป็นเรื่องคดีแพ่งนะ
ครับ แต่ส่วน
และคดีปกครองเป็นยังไงครับฮะ
เอ่อส่วนคดีปกครองตอนนี้เอ่อเบื้องต้นเราได้ขอกับศาลนะนะว่ายกค่าธรรมเนียมศาลให้เรา แต่ศาลก็บอกว่าจะยกค่าธรรมเนียมได้ก็ในกรณีที่ขอเอกสารหลักฐานเรื่องของ เอ่อบัญชีทรัพย์สินทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบัญชีเงินหมุนเวียนบัญชีเอ่ออะไรต่างๆที่เอ่อมีทรัพย์สินนะครับให้ศาลดูทีนี้ชาวบ้านของเราเนี่ยมีตั้งแปดร้อยคนแล้วก็ชาวบ้านก็ไม่ได้มีบัญชีหมุนเวียนเพราะว่า เราหาเช้ากินค่ำครับไม่เคยได้เข้าบัญชีเลยทีนี้ศาลต้องการเราหมดปัญญาทำ
ฮะ
ทีนี้หมดปัญญาทำเราจะต่อสู้เราก็ไม่ได้สนตรงนั้นเราก็พยายามหาเงินมาวางศาลคนละ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบบาท เนาะมาวางศาลปกครองกัน
ฮะ
ก็เป็นจำนวนก็
เห็นว่าต้องเรีย ต้องถึงกับเรี่ยรายเงินกันเลยอย่างนั้นหรือเปล่าครับคุณวีรศักดิ์ครับ
บางท่านไม่มีจะกินในช่วงนี้เพราะว่ามันเสียหายมา ช่วงสิบปีแล้วนะแล้วทรัพยากรเริ่มดีขึ้นมาระยะหนึ่งนิดนึงนะก็มาโดนปีหกหายอีกจนหมดเนื้อหมดตัวอยู่ตอนนี้ก็เลยจำเป็นต้องเลี่ยไหลกันที่แรกว่าพี่น้องบอกว่าเฮ้ยจะฟ้องนะฉันอยากจะฟ้องเพื่อทะเลระยองเราแต่ไม่มีตังค์เอ้าไม่มีตังค์ไม่เป็นไร เอาถึงที่สุดแล้วก็ช่วยเลี่ยไหลกันคนละห้าบาทสิบบาทครับ ทำไมเช่นนั้นเราหมดโอกาสในการต่อสู้ทรัพยากรของทะเลระยองเราครับ
ฮะ ฮะ
ครับ
คุณวีรศักดิ์ช่วยเล่าให้เท่าฟังอีกทีหนึ่งว่า หนึ่งปีผ่านไปของน้ำมันรั่วครั้งปีหกห้ามาตอนนี้กุมภาหกหกเนี่ย เป็นยังไงบ้างการทำมาหากินที่เกี่ยวกับทะเลตอนนี้ครับคุณวีรศักดิ์ครับ
ครับ สถานการณ์ในตอนนี้นะเอ่อมัน มันช่างอะไรล่ะช่างลันทด ยิ่งกว่าปีห้าหกอีก แล้วก็หน่วยงาน
เป็นยังไงครับ
เอ่อหน่วยงานกลับไม่ได้ดูแลข้อมูลตรงนี้เลยนะไม่ได้สนใจอะไรเลยที่ที่ลันทดที่สุดเนี่ยคือหนึ่งเอ่อเราต้องไปไกลขึ้นบางครั้งไปไกลขึ้นเมื่อเมื่อก้อนนั้นก็ได้แต่ตอนนี้ไปไกลขึ้นเอ่อจากเดิมห้าถึงเจ็ดไมล์ นะ หกแปดสิบไมล์นะแปดถึงสิบไมล์เงี้ย มันลงต้นทุนก็มากขึ้นแล้วทรัพยากรไม่มีครับไม่มี
ครับ
เอ่อ หลายหลายพี่น้องด้วยกันหลายกลุ่มชุมชนด้วยกันตอนนี้กำลังแย่นะกำลังจะเปลี่ยนอาชีพ แต่ถามว่าเปลี่ยนอาชีพแล้วมันจะอยู่ได้ไหมตอนนี้ก็ก็อยู่ไม่ได้เพราะเราไม่ไม่ถนัดเรื่องอาชีพอื่น นะครับ
อ่า
ก็ต้องทนตอนนี้ต้องทนอยู่แต่ตอนนี้บางบางบางคนขายเรือบางก็มีแล้วบางคนครอบครัวแตกแยกแยกย้ายก็มีแล้ว
อืม
นะครับ
อ่า
แล้วส่วนผมเองนะคืนนี้แหละเมื่อคืนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย ได้หมึกห้าตัวครับทั้งคืนเลย
อ่า
มัน มันมันไม่พอกินแล้วครับตอนเนี้ยแล้วอ่าไอ้ไม่พอกินเอาไม่เท่าไร พี่น้องชาวระยองเนี่ย ขาดแคลนทรัพยากรอย่างหนักในช่วงเนี้ย แต่ข่าวเมื่อวันที่อ่ายี่สิบเอ็ด
อ่า
นะยี่สิบเอ็ดที่เราไปยื่นวางค่าธรรมเนียมศาลที่ศาลปกครอง อ่าวันที่ที่ผ่านมาเนี่ยยังมีเหตุการณ์น้ำมันรั่วอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
อ้าว
แต่ตอนนี้ก็ไม่อยากจะถูกเปิดเผยเลยและหน่วยงานก็ไม่เห็นทำอะไรเหมือนเดิม
อืม
ว่าทะเลระยองจะอวสานไหมคราวนี้ครับอาจารย์
ที่รั่วครั้งหลังสุด ยี่สิบเอ็ด กุมภานี่จุดเดิมหรือเปล่าครับ
เออนามาบตาพุธนานาทาเหลือมาบตาพุธนะห่างไปประมาณนัก
อ๋อ
หกเจ็ดไมล์เท่าที่สมาชิกเราแจ้งรายงานข่าวออกมานะครับที่เขาไปทำการประมงอยู่บริเวณนั้น
ครับ ครับ
นะนะครับ
ครับ คุณวีรศักดิ์ครับแล้วผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการเป็นอาชีพต่อเนื่องไม่ใช่ประมงโดยตรงเช่น
ก็
คนขายของเรื่องการท่องเที่ยวการให้เช่า ที่พักผ่อนอะไรอย่างนี้เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ครับคุณวีรศักดิ์ครับ
ตอนนี้อาชีพต่อเนื่องนะนะครับที่ที่มันอยู่ในบริเวณชุมชนชายฝั่งชุมชนข้างบนเหนือชายฝั่งขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้ สถานการณ์ เหมือนกันเลยครับ เพราะวันนี้นะความไม่มั่นคงทางอาหารความไม่เชื่อมั่นทางอาหารและการขาดแคลนอาหาร มันเป็นระบบเลยครับห่วงโซ่ มันผลกระทบทั้งหมดเลยถามว่าประมงตอนเนี้ย เอ่อเป็นแบบนี้บอกได้เลยว่าตอนนี้แค่ร้านโชห่วยนะครับ ผมตามไปดูอ่ะตามไปดูสัญญาณข่าวจากร้านโชห่วย
ฮะ
ห่างชายฝั่งประมาณสองกิโลเรียบร้อยแล้วครับไม่มีของตุนในร้านถามว่า
อืม
เอ้าแล้วเอ่อทำไมตอนนี้ร้านโล่งเหลือเกินนะเขาบอกเขาไม่มีทุน เพราะมันไม่มีคนซื้อนะคนซื้อก็ไม่มีเงินซื้อ
อืม
ไม่มีทุนซื้อครับเพราะขาดแคลนรายได้จากทะเลจากการค้าขายอื่นๆนักท่องเที่ยวไม่มานะครับแม้กระทั่งร้านผมครับยังซบเซาเลยตอนนี้ครับ
ฮะ
ที่ไม่ใช่ผู้ที่ทำการประมง
อืม
เอ่อแล้วเมื่อสองวันเนี่ยนะที่เราเอาเงินไปวางศาลเนี่ยยังมีกลุ่มเกษตรกลุ่มหนึ่งเหมือนกันว่า เฮ้ยวันนี้ จริงๆแล้วอ่ะเขาเพิ่งรู้ตัวว่าเฮ้ยวันนี้มีผลกระทบเพราะนักท่องเที่ยวไม่มาชาวประมงไม่มีเงินจะเอาผัก
อืม ฮะ
ปลาไปขาย อ่าผลผลผลิตเขาขายไม่ได้เหมือนกันตอนนี้ครับ
ครับ ครับ
นี่ครับในจังหวัดระยองในชุมชนเนี่ยแล้วแล้วใครจะมาสรุปว่าเอ้ยมีผลกระแทกแค่กระทบแค่ชาวประมงผิดแล้วครับ วันนี้
อืม
ดับเศรษฐกิจระยองเจ๊งแล้วครับ
อืม
แล้วใครจะรับผิดชอบตรงนี้ครับ
คุณวีรศักดิ์
ครับ
ร่วมร่วมกัน เป็นสมาคมประมงพื้นบ้านท้องถิ่นระยองการรวมตัวกันของประชาชนที่เดือดร้อนทำหากินใกล้เคียงกันนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณวีรศักดิ์ครับ
เออเราได้รวมตัวกันเนี่ยมาเป็นสมาคมก็เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ไม่ได้รวมตัวมาเพื่อแสวงหาแต่ครั้งนี้
ครับ
นะครับกลุ่มอื่นๆเองเนี่ยเขาก็เดือดร้อนเหมือนเรา แต่เขาไม่ได้สู้
ฮะ
ประเด็นเดียวกับเราเท่าไรเพราะว่าตอนเนี้ย ทุกคนเขาก็เดือดร้อนทุกคนก็อยากจะสู้เพื่อกระเป๋าตัวเองก่อนเพราะว่าเขาไม่ไหวแล้ว นะก็มีกลุ่มสมาคมเราเนี่ยเออเราก็เป็นห่วงพี่น้องกลุ่มอื่นๆอีกเหมือนกันว่าเฮ้ยอาชีพเราจะหมดก็เลยรวมตัวกันสู้เอ่อเพื่อกู้วิกฤตในครั้งนี้มานะครับแต่ถามว่า
อืม ครับ
กู้ได้เต็มไปไหมเพราะเราไม่ได้ถือกฎหมาย ก็เราก็ต้องสู้เพื่อเอ่อแค่เราที่สู้ได้แต่ก็จะสู้ถึงที่สุดครับสมาคมประมงพื้นบ้านท้องถิ่นระยองก็ได้รวมตัวกันมาเนี่ยถามว่าสมาชิกส่วนใหญ่แล้วทั้งหมดเนี่ยมีเท่าไรก็ตอนนี้ก็เป็นพันคนครับแต่ฟ้องคดีแค่แปดร้อยกว่าคนครับ
ครับ ฮะ
ครับ
คุณวีรศักดิ์ในฐานะนายกสมาคมประมงพื้นบ้านท้องถิ่นระยอง อยากจะให้สาธารณชนคนทั่วไปที่ไม่ได้ใกล้ชิดกับระยอง คนที่อยู่จังหวัดต่างๆ รวมทั้งท่านผู้ฟังที่ฟังรายการนี้อยู่ด้วย เข้าใจและคิดเห็นกันยังไงบ้างในประเด็นเรื่องนี้ครับคุณวีรศักดิ์ครับ
ก็ วันนี้นะครับประเด็นเรื่องของน้ำมันรั่วในครั้งนี้เนี่ย ในความสำคัญ ต้องดูมุมมองจากของรัฐนะว่าก็ทำอะไรยังไง มีบทเรียนมาแล้วเนี่ยแต่ในครั้งปีหกกับครั้งเนี้ย
ครับ ฮะ
เราก็มีเป้าหมายว่าจะฟ้องเรื่องของ ความเสียหายเรื่องทรัพยากรเนี่ยที่เป็นจำนวนจำนวนหนึ่งที่ปีนี้มีอยู่ ห้าพัน ล้านเนี่ย หากว่าศาล พิพากษามาแล้ว ห้าพัน ล้านผ่านมาเนี่ย เงินก้อนนี้จะ เอาไปให้ภาครัฐฟื้นฟูทะเล นะครับ
ฮะ
การเรี่ยไรบางครั้งเราก็จะต้องหาทุนไปวางศาลเนี่ยหรือหากองทุนที่ ศาลไม่ได้ตัดสินมาเนี่ย เราก็จะถูกถึงที่สุดในเรื่องของหากองทุนฟื้นฟู ทรัพยากรให้ได้
ฮะ
ครับผม
ครับผม ยังมีความไม่เข้าใจอะไรในสังคมที่ กระทบกระเทือนเราอยู่บ้างไหมคุณวีรศักดิ์
ก็น่าจะเข้าใจหลายด้านครับ เอ่อ ที่ผมไม่เข้าใจอยู่เนี่ยถามว่าทำไมสังคม ถึงไม่เล็งเห็นความสำคัญของทรัพยากรนะครับกฎหมายที่มีอยู่แล้วในเรื่องของทรัพยากรเนี่ย ทำไมไม่กำหนดให้ชัดไปเลยว่าเฮ้ยกฎหมายตัวนี้จะบังคับอะไรได้บ้างและกฎหมายตัวนี้ใครจะเป็นผู้บังคับใช้ นะครับ
ครับ
แล้วรัฐเนี่ยมีนโยบายขยายอุตสาหกรรมแต่ทำไมรัฐไม่มีการที่จะมีการปกป้องสิ่งแวดล้อมเลยนะครับน่าจะมีให้ชัดเพราะครั้งนี้ทีไรมีเรื่องสิ่งแวดล้อมทีไรชาวบ้านต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ทุกครั้ง
ฮะ ครับ
ผมก็ยังสงสัยไม่มั่นใจเหมือนกันว่าประเทศไทยใช้กฎหมาย
ครับ
ไปเอื้อกับใครครับ
ครับ
ครับผม
ต้องขอบคุณมากนะครับคุณวีรศักดิ์ครับ หวังว่าจะได้รับ
ครับ
ทะเลทรัพยากรที่ฟื้นฟูขึ้นมาได้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณ คุณวีรศักดิ์คงณรงค์นายกสมาคมประมงพื้นบ้านท้องถิ่นระยอง ชาวบ้านผู้ฟ้องคดีน้ำมันดิบรั่วทะเลระยอง เรี่ยรายเงินจ่ายค่าธรรมเนียมศาล ช่วงหน้าคุยอย่างเสรี ช่วงนี้สภาความคิด ผมชาญวิทย์ อร่ามฤทธิ์ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ